สวัสดีค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนบ้านห้วยห้อม หนูเด็กหญิงพิชยาพัชรพนาค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงดาราไม่มีนามสกุลค่ะ
และหนูเด็กหญิงบงกชไม่มีนามสกุลค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนองานวิจัยเรื่อง
การประเมินประสิทธิภาพของสารละลายเกลือ ในการควบคุมวัชพืช และผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชปลูก และสมบัติทางเคมีของดิน ณ โรงเรียนบ้านห้วยห้อม จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ในส่วนของที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ พวกเราพบว่าพ่อพ่อแม่แม่เกษตรกรในพื้นที่บ้านห้วยห้อม จะทำการเกษตรเป็นอาชีพหลัก แต่ที่ตั้งของหมู่บ้านจะอยู่ติดกับแหล่งน้ำที่ชาวบ้านใช้ในการอุปโภคค่ะ การทำเกษตรนี้จึงเน้นเรื่องความปลอดภัย และไม่มีการใช้สารเคมี แต่ชาวบ้านจะใช้ภูมิปัญญาในการกำจัดวัชพืช โดยการใช้สารละลายเกลือฉีดพ่นลงบนวัชพืชค่ะ แต่ในการฉีดพ่นของชาวบ้านนั้น ยังไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันถึงความเข้มข้นที่เหมาะสม รวมถึงผลกระทบต่อผักปลูกและคุณภาพของดินค่ะ
พวกเราจึงตั้งวัตถุประสงค์เพื่อหาจุดสมดุลที่สามารถควบคุมวัชพืชได้ดีที่สุด โดยเปรียบเทียบกับสารเคมีสังเคราะห์ และประเมินการเปลี่ยนแปลงของดินตามหลักการของกรบเพื่อเป็นแนวทางเกษตรที่ปลอดภัยในโรงเรียนและชุมชนค่ะ
สำหรับทฤษฎีและกลไกที่เกี่ยวข้องนะคะ การควบคุมวัชพืชตามภูมิปัญญาชาวบ้าน จะสอดคล้องกับหลักการที่เรียกว่าความเครียดออสโมติกเป็นหลักค่ะ ซึ่งก็คือน้ำเกลือจะเข้าไปดึงน้ำออกจากเซลล์วัชพืชทำให้วัชพืชตายค่ะ
โดยเรามีสมมติฐานว่าผักคะน้าซึ่งเป็นพืชที่ทนทานต่อความเค็มปานกลาง จะสามารถรอดชีวิตและเจริญเติบโตได้ในขณะที่วัชพืชท้องถิ่นถูกควบคุมด้วยสารละลายเกลือค่ะ
ต่อมาเป็นวิธีการดำเนินงานวิจัยนี้นะคะ เราใช้จุดศึกษาคือ โรงเรียนบ้านห้วยห้อม ตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน พวกเราวางแผนการทดลองโดยแบ่งเป็น ห้า ชุดการทดลอง ห้า แปลงค่ะ คือ แปลงที่ หนึ่ง ใช้น้ำกลั่น แปลงที่ สองถึงสี่ ใช้น้ำเกลือ ความเข้มข้นร้อยละ ห้า สิบ และ สิบห้า และแปลงที่ ห้า ใช้ไกลโฟเซตค่ะ
ในส่วนของขั้นตอนการเก็บข้อมูลดิน เราจะทำตามหลักการของกรบนะคะ เราจะทำการตรวจว่าค่าความเป็นกรดเบส ค่าความนำไฟฟ้า รวมถึงธาตุอาหารในดิน ก่อนและหลังการฉีดพ่นสารละลายค่ะ
ในส่วนของผลการทดลองและการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ พวกเราพบว่าสารละลายเกลือร้อยละ สิบห้า หรือ ที สี่ มีประสิทธิภาพสูงสุดในการควบคุมวัชพืช โดยลดการปกคลุมเหลือเพียงร้อยละ ยี่สิบสามจุดสามสาม ซึ่งใกล้เคียงกับสารเคมีสังเคราะห์มากค่ะ
ที่น่าสนใจคือผลกระทบต่อพืชปลูกนะคะ คะแนนในชุด ที สาม และ ที สี่ ให้ผลผลิตน้ำหนักสดเฉลี่ยสูงสุด สิบเอ็ด กรัมต่อต้น ซึ่งสูงกว่าชุดควบคุมที่รดน้ำกลั่นธรรมดาอย่างมีนัยสำคัญ ในขณะที่ชุดที่ใช้ไกลโฟเซตต้นคะน้ากลับเหี่ยวตายทั้งหมดค่ะ
สำหรับผลกระทบต่อสมบัติทางเคมีของดินนะคะ พบว่าค่าความนำไฟฟ้าในชุด ที สี่ เพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด ไมโครซีเมนส์ ซึ่งยังอยู่ในเกณฑ์ดีปกติ และที่สำคัญน้ำเกลือช่วยปรับค่า พี เอช ของดินให้ลดลง ซึ่งทำให้ค่า พี เอช ในแปลงปลูกเป็นกลางมากขึ้น ส่งผลบวกต่อการดูดซึมธาตุอาหารของพืชค่ะ
สุดท้ายในส่วนของสรุปผลการวิจัยและข้อเสนอแนะนะคะ งานวิจัยนี้สามารถยืนยันได้ว่าสารละลายเกลือความเข้มข้นร้อยละ สิบห้า เป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพสูง ในการกำจัดวัชพืช และปลอดภัยกับพืชปลูกและสิ่งแวดล้อม สามารถนำมาใช้ทดแทนสารเคมีสังเคราะห์ในระบบเกษตรของโรงเรียนได้จริงค่ะ
อย่างไรก็ตามเพื่อความยั่งยืนเรามีข้อเสนอแนะนะคะ คือควรมีการติดตามค่าความเค็มของดินอย่างต่อเนื่องด้วยเครื่องมือวัดค่า อี ซี และแนะนำให้มีการจัดการพื้นที่ด้วยการใช้น้ำสะอาดชะล้างดินสลับกันไป เพื่อป้องกันการสะสมความเค็มในระยะยาวค่ะ
พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานวิจัยชิ้นนี้จะเป็นกุญแจสำคัญสู่การเกษตรที่ยั่งยืนในชุมชนบ้านห้วยห้อม และสามารถพัฒนารูปแบบไปสู่การควบคุมวัชพืชวิถีใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตค่ะ ในโอกาสนี้คณะผู้วิจัยขอขอบพระคุณคุณครูวรภพ จินวรรณและท่านผู้อำนวยการฉันทนาศรีศิลป์ที่คอยให้คำปรึกษาพวกเรามาโดยตลอดค่ะ
และขอขอบพระคุณโครงการ GLOBE Thailand สำหรับโอกาสในการเรียนรู้ผ่านกระบวนการวิจัยในครั้งนี้ค่ะ
พวกเราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ